สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่channel หมอหมีเม้าท์มอยช่องของคนขี้เมาและรักสุขภาพนะครับวันนี้ครับหมอหมีจะมาแนะนำกินผลไม้ 3 อย่างนี้ทุกวันน้ำตาลในเลือดสูงมากนะครับเป็นเรื่องที่น่าสนใจเลยทีเดียวครับสำหรับคนที่เป็นโรคเบาหวานอยู่หรือว่าน้ำตาลในเลือดสูงอยู่นะครับสาเหตุส่วนใหญ่เลยครับที่ทำให้น้ำตาลในเลือดสูง น้ำตาลไม่ลงสักทีทั้งน้ำตาลปัจจุบันหรือว่าน้ำตาลสะสมนะครับเกิดจากพฤติกรรมการรับประทานอาหารของเรานั่นเองครับและโดยส่วนใหญ่เลยนะครับที่เป็นปัญหานั่นก็คือผลไม้ครับบางคนเนี่ยนะครับไม่รู้ครับเพราะว่ารู้สึกว่าผลไม้เนี่ยมันเป็นของธรรมชาติสามารถรับประทานได้นะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยต้องเลือกให้ดีแล้วก็รับประทานในปริมาณที่เหมาะสมจึงทำให้น้ำตาลในเลือดไม่สูงครับดังนั้นในคลิปนี้นะครับหมอหมีก็เลยจะมาแนะนำเลยครับว่ามีผลไม้อะไรบ้างนะครับที่เรากินเข้าไปทุกวันทุกวันแล้วอาจจะทำให้น้ำตาลในเลือดพุ่งกระฉูดน้ำตาลในเลือดไม่ลดลงสักทีนะครับถ้าอยากรู้กันแล้วว่ามีผลไม้อะไรบ้างเดี๋ยวเราไปฟังกันได้เลยครับ ข้อที่ 1 ผลไม้แปรรูปนะครับข้อนี้สำคัญเลยครับต้องยอมรับนะครับว่าเมืองไทยเนี่ยเป็นเมืองแห่งผลไม้เลยนะครับทั้งปีเนี่ยนะครับก็จะมีผลไม้หลายชนิดเนี่ยครับวนเวียนกันมาครับแล้วก็เวลาผลไม้ออกมาเยอะๆแล้วไม่หมดนะครับเขาก็จะนำไปแปรรูปครับไม่ว่าจะนำไปเชื่อมนำไปแช่อิ่มนำไปกวนนะครับหรือว่าทำไปเป็นผลไม้กระป๋องเหล่านี้นะครับต้องบอกเลยว่าคนที่เป็นโรคเบาหวานอยู่ควรหลีกเลี่ยงเลยนะครับไม่ควรรับประทานผลไม้แปรรูปเพราะว่าอะไรนะครับเพราะว่าในกระบวนการผลิตเนี่ยนะครับทุกอย่างเลยครับเขาจะใส่น้ำตาลลงไปเยอะมากๆมหาศาลเลยนะครับเพื่อที่จะทำให้ผลไม้เนี่ยเก็บได้นานมากขึ้นหรือว่าเพิ่มรสชาติให้มีความอร่อยมากขึ้นดังนั้นเนี่ยนะครับเวลาคนที่เป็นเบาหวานรับประทานเข้าไปแล้วรับรองเลยว่าน้ำตาลพุ่งกระฉูดแน่นอนนะครับดังนั้นไม่เอานะครับมะม่วงกวนนะครับมะม่วงแช่อิ่มนะครับกล้วยฉาบนะฮะเงาะกระป๋องลำไยกระป๋องอันนี้ไม่เอาเลยหลีกเลี่ยงเลยครับรับประทานเป็นผลไม้สดก็จะดีกว่านะครับก็จะช่วยลดระดับน้ำตาลลงมาได้ครับข้อที่ 2 น้ำผลไม้นะครับน้ำผลไม้ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งนะครับที่หลายคนพลาดครับเพราะว่าน้ำผลไม้เนี่ยต้องบอกว่าบางอย่างมันก็ไม่ได้หวานมากนะครับเวลาดื่มเข้าไปแล้วก็สดชื่นดีมีรสเปรี้ยวๆหวานๆเล็กน้อยนะครับแต่จริงๆแล้วนะน้ำตาลสูงมากๆเลยครับเพราะว่าอะไรนะครับยกตัวอย่างที่พลาดกันบ่อยๆเลยนั่นก็คือน้ำส้มนั่นเองน้ำส้มแก้วหนึ่งเนี่ยนะครับกว่าจะคั้นออกมาให้ได้1แก้วเนี่ยใช้ผลส้มประมาณ 5-6 ผลหรือว่า7ผลเลยนะครับดังนั้นถ้าเราดื่มน้ำส้มเนี่ยเพียงแก้วเดียวเข้าไปนะครับแสดงว่าเรากินผลส้มไป7ผลเลยนะครับน้ำตาลเต็มๆ7ผลเลยแบบนี้คนที่เป็นเบาหวานน้ำตาลในเลือดพุ่งกระฉูดไม่ลงแน่นอนนะครับหรือว่าบางทีเนี่ยเราไม่ได้กินน้ำผลไม้ 100% อีกนะครับในน้ำส้มนั้นเนี่ยอาจจะมีการเติมน้ำตาลเติมน้ำเชื่อมลงไปเพื่อปรุงรสให้รสชาติอร่อยมากขึ้นแบบนี้ก็คือจะยิ่งได้น้ำตาลเยอะเลยนะครับดังนั้นเนี่ยแนะนำครับว่าให้รับประทานเป็นผลไม้สดถ้าอยากกินน้ำส้มกินเป็นส้มจะดีกว่านะครับเพราะว่าอะไรนะครับส้มเนี่ยนะครับเราจะได้กากใยอาหารด้วยนะครับกากใยอาหารเนี่ยจะช่วยให้เราขับถ่ายได้ดีแล้วก็ทำให้อิ่มท้องได้นานไม่หิวบ่อยด้วยนะครับแต่ถ้าเราดื่มน้ำเป็นน้ำส้มแป๊บเดียวหิวแล้วนะครับดังนั้นแนะนำเลยครับว่าถ้าไม่อยากน้ำตาลในเลือดสูงนะครับหลีกเลี่ยงการดื่มน้ำผลไม้ครับข้อที่ 3 ผลไม้ที่มีค่าดัชนีน้ำตาลสูงนะครับ ค่าดัชนีน้ำตาลคืออะไรนะครับ ค่าดัชนีน้ำตาลในภาษาอังกฤษจะเรียกว่า glycemic index หรือว่าเรียกสั้นๆว่าค่า GI ครับ ไอตัวค่า GI เนี่ยนะครับเป็นตัวบ่งบอกครับว่าอาหารนั้นๆ เมื่อเรารับประทานเข้าไปในร่างกายแล้วร่างกายจะย่อยแล้วก็ดูดซึมได้รวดเร็วขนาดไหนนะครับ ถ้าอาหารใดก็ตามนะครับมีค่าดัชนีน้ำตาลสูง เวลาเรารับประทานเข้าไปร่างกายจะดูดซึมแล้วก็ย่อยอย่างรวดเร็วเลยครับ น้ำตาลในเลือดของเราจะพุ่งกระฉูดทันทีทันใดเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยอันนี้ไม่เหมาะเลยครับสำหรับคนที่เป็นโรคเบาหวานมีอะไรบ้างนะครับ ผลไม้ก็จะเป็นผลไม้สุกๆต่างๆนะครับมะม่วงสุกทุเรียนนะครับหรือว่าพวกลำไยลิ้นจี่ผลไม้เหล่านี้เนี่ยจะมีค่าดัชนีน้ำตาลที่สูงครับดังนั้นเนี่ยแนะนำว่าให้หาผลไม้ที่ค่าดัชนีน้ำตาลไม่สูงครับอะไรบ้างหมอแนะนำไว้ 3 ตัวครับนั่นก็คือฝรั่งแก้วมังกรแล้วก็แอปเปิลเขียวครับ3ตัวนี้เนี่ยค่าดัชนีน้ำตาลไม่สูงลองหามารับประทานกันดูแต่อย่างไรก็ตามนะครับก็ไม่ควรกินมากจนเกินไปนะครับหลายคนพอบอกหมอหมีบอกกินได้นี่กินเป็นกิโลกิโลแบบนี้ไม่เอาเหมือนกันนะครับแนะนำว่าให้ทานในปริมาณที่เหมาะสมไม่มากจนเกินไป ก็จะช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดได้ครับสรุปนะครับกินผลไม้ 3 อย่างนี้ทุกวันน้ำตาลในเลือดสูงมากว่ามีอะไรบ้างครับ ข้อที่1ครับคือผลไม้แปรรูป ข้อที่ 2 น้ำผลไม้ และข้อที่3ครับผลไม้ที่มีค่าดัชนีน้ำตาลสูงครับแนะนำเลยครับสำหรับใครที่เป็นโรคเบาหวานอยู่น้ำตาลในเลือดสูงอยู่พยายามหลีกเลี่ยงผลไม้เหล่านี้นะครับรับประทานเป็นผลไม้ที่มีค่าดัชนีน้ำตาลไม่สูงเช่นพวกฝรั่งแก้วมังกรนะครับแอปเปิลเขียวทานในปริมาณน้อยๆไม่เยอะจนเกินไปก็จะช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดได้ แต่อย่างไรก็ตามนะครับควรควบคุมอาหารอย่างอื่นด้วยรับประทานอาหารให้ครบ5หมู่ลดแป้งลดน้ำตาลออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอแล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอก็จะช่วยให้น้ำตาลในเลือดลงมาอยู่ในเกณฑ์ปกติได้เร็วมากขึ้นนะครับถ้าใครถูกใจคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามช่องหมอหมีเม้าท์มอยด้วยนะครับตอนนี้สามารถติดตามผลงานหมอหมีได้ทั้งใน YouTube Facebook แล้วก็ TikTok นะครับไปช่วยกดไลค์กดแชร์กันได้แล้วเรามาเจอกันครับทุกๆเช้าวันอังคารวันพฤหัสแล้วก็เช้าวันเสาร์นะครับในช่องหมอหมีเม้าท์มอยครับสำหรับใครมีปัญหาเรื่องสุขภาพก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยครับเดี๋ยวหมอหมีจะมาตอบทุกคำถามเลยแล้วเรามาเจอกันครับบ๊ายบาย
ข่าวดีตอนนี้ช่องหมอหมีเม้าท์มอยมีให้สมัครสมาชิกหรือ Membership แล้วนะครับ สมาชิกจะได้รับไอคอนต่อท้ายชื่อเวลาคอมเมนต์ และได้สติกเกอร์หมอหมีสวยๆ เอาไว้ใช้คอมเมนต์อีกด้วยครับ ค่าสมาชิก 50 บาทต่อเดือน ใครอยากสนับสนุนช่องหมอหมีเม้าท์มอยสามารถกดสมัครกันได้เลยครับ